หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกที่ทางสโมสรต้องการจะพัฒนาความเฉียบคมให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ก่อนหน้านี้หนึ่งในคนที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือไมเคิลโอริเซ่สตาร์ดังจากค่ายปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซหลังจากเจ้าตัวเองทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับต้นสังกัดของเขาในฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ร่วมศึกพรีเมียร์ลีกและหนึ่งในนั้นก็คือทางลิเวอร์พูลของเรานั่นเอง ทว่าก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวลือออกมาว่าเจ้าตัวสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีได้แล้วแต่ล่าสุดเรื่องดังกล่าวก็ได้ถูกทางฟุตบอลลอนดอนสื่อชื่อดังจากเมืองหลวงของประเทศอังกฤษออกมาปฏิเสธไปแล้วว่าไม่เป็นความจริงเมื่อพวกเขายืนยันว่าแม้ทางสิงห์บลูจะชื่นชมในตัวของนักเตะรายนี้มาอย่างยาวนานแต่พวกเขาก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆในการเข้าทาบทามเขาอย่างเป็นรูปธรรมไม่แม้กระทั่งมีการเปิดการเจรจาพูดคุยกับตัวของทางนักเตะเองหรือทางคริสตัลพาเลซอย่างที่มีการกล่าวอ้างกัน นอกจากนี้ทางฟุตบอลลอนดอนยังได้ใช้โอกาสดังกล่าวยืนยันอีกข้อเท็จจริงหนึ่งออกมาด้วยว่าทางลิเวอร์พูลของเรากำลังให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย 22 ปีรายนี้อยู่จริงเช่นเดียวกันกับทีมคู่อริตลอดกาลของเราอย่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ซึ่งพวกเขาก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่จ้องตาดูทางนักเตะรายนี้อยู่ตาเป็นมันด้วยเช่นเดียวกัน ด้านลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็รายงานข่าวออกมาไปในทิศทางเดียวกันกับทางฟุตบอลลอนดอนเลยว่าศึกแย่งชิงลายเซ็นของทางโอริเซ่นั้นกำลังดุเดือดเพิ่มมากขึ้นตามลำดับและทางคริสตัลพาเลซเองก็ไม่ได้คิดที่จะขวางทางการย้ายทีมของนักเตะดังนั้นโอกาสการย้ายทีมของเขาจึงสูงมากขึ้นอยู่กับว่าเขาจะไปลงเอยกับสโมสรใดเท่านั้น ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเป้าหมายการเสริมทัพในแนวรุกของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูทัศนะกับหนึ่งในแข้งคนสำคัญสำหรับแดนหน้าของเราณช่วงเวลานี้กันบ้างดีกว่า นั่นก็คือในรายของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ที่อนาคตของเขาเองก็ยังคงมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงหลังจากเจ้าตัวเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ของเราอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นท่ามกลางความสนใจจากบรรดาสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียที่ต่างก็อยากได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองและมีความพยายามจะตามเกี้ยวพาราสีเขามาตลอดช่วง1ปีที่ผ่านมา ทั้งนี้พวกเขาก็พร้อมที่จะรื้อฟื้นความสนใจขึ้นมาอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งล่าสุดทางดิทมาฮามันอดีตห้องเครื่องชื่อดังของทีมเราก็ออกมาตั้งข้อสังเกตหลังเขาไม่มั่นใจว่าหากซาร่าอยู่กับทีมต่อไปเขาจะยังคงเป็นแกนหลักสำคัญในแดนหน้าได้หรือไม่หรือต่อให้เขาย้ายทีมออกไปแล้วใครกันจะก้าวขึ้นมาทดแทนเขาได้ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำผลงานได้อย่างสุดยอดมากกับลิเวอร์พูลฮามันกล่าว แต่ในตอนนี้เขาอายุมากขึ้นแล้วนั่นคือข้อเท็จจริงที่คุณไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ หากถามว่าเขาจะยังคงเป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ได้หรือไม่ผมเองก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถทำเช่นนั้นได้นะ แต่หากซาร่าย้ายทีมออกไปผมก็ไม่มั่นใจอีกว่ามันจะมีนักเตะคนไหนภายในทีมของเราณช่วงเวลานี้ที่จะพร้อมก้าวขึ้นมารับภาระหน้าที่ในการเป็นแกนหลักสำคัญในแดนหน้าแทนที่เขา ผมยังมองไม่เห็นเลยว่าใครจะสามารถก้าวขึ้นมาทดแทนเขาได้ลิเวอร์พูลอาจจะมีนักเตะที่เป็นฝ่ายสนับสนุนมากมายหลายคนแต่พวกเขาเหล่านั้นยังไม่พร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลัก พวกเขายังก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทีมไม่ได้นั่นแหละคือหัวใจสำคัญดังนั้นเราคงต้องรอดูกันต่อไปว่าสำหรับคนที่จะย้ายเข้ามาใหม่มันจะเป็นความท้าทายครั้งสำคัญที่เราจะต้องหาคนเข้ามาทดแทนและทำหน้าที่ต่อจากทางซาร่าไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับทีมของเราแต่เป็นในตำแหน่งปะกหลังตัวกลางกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางมัตไทส์เดลิกเซนเตอร์ฮับดัชแมนหลังจากทางสกายสปอร์ตเยอรมันออกมายืนยันว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่ทางบาเยิร์นมิวนิกพร้อมจะปล่อยตัวออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่ภายใต้การกุมบังเหียนของทางแวนซองกัมปานีเทรนเนอร์คนใหม่ของพวกเขาที่ได้เข้ามารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการต่อจากทางโทมัสทูเคิลกุนซือจอมแท็กติก ล่าสุดทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการไปขุดเอาบทสัมภาษณ์ของทางโรนัลด์เดอะบัวอดีตโค้ชทีมชุดเยาวชนอายุไม่เกิน 19 ปีของทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่เคยออกมาแนะนำเดลิกส์สมัยที่เขายังเป็นดาวรุ่งว่าให้เลือกย้ายไปอยู่กับสโมสรที่เน้นการเล่นฟุตบอลเกมรุกเหมือนอย่างทางลิเวอร์พูลและนั่นจะทำให้เขาสามารถก้าวขึ้นมาเจริญตามรอยเท้าของดาวเตะรุ่นพี่ร่วมชาติอย่างทางเวอร์กิลฟานไดเซนเตอร์ฮาร์ฟพันแกร่งได้ สำหรับผมแล้วเด็กหนุ่มวัยเพียง 19 ปีรายนี้ ซึ่งเป็นกัปตันทีมอาแจ็กเขาเป็นคนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนิวเวอร์กิลฟานไดคนต่อไปสำหรับทีมชาติฮอลแลนด์ของเราได้ เดอะบัวกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Talk Sport ถึงตัวของเดอลิกย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 สำหรับเดลิกส์แล้วมันขึ้นอยู่กับตัวของเขาเองว่าเขาต้องการจะทำอะไร เขาต้องมองหาทีมที่เล่นเกมรุกและเน้นการครองบอลสำหรับผมแล้วผมอยากจะเห็นเขาย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลและปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คือบรรดาทีมที่ผมแนะนำให้เขาย้ายไปอยู่ที่นั่น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเมย์จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพในแนวรุกของทีมเรากับแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์ดังกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือในรายของทางแอนโทนี กอร์ดอนปีกตัวเทพของทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดหลังเจ้าตัวเองก็ออกมายอมรับเมื่อไม่นานมานี้ว่าเขาเป็นแฟนบอลตัวยงของทางลิเวอร์พูลมาตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นเด็ก นอกจากนี้ไอดอลในดวงใจของเขาก็คือทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตห้องเครื่องกัปตันทีมระดับตำนานของสโมสรเราเหมือนกับบรรดาเด็กหนุ่มมากมายในเมืองลิเวอร์พูลหลายต่อหลายคน ล่าสุดตัวของทางกอร์ดอนเองก็มีการไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษซึ่งเขาก็ได้ถูกสอบถามถึง 14 คำถามที่เกี่ยวกับเส้นทางอาชีพของเขา หนึ่งใน 14 คำถามดังกล่าวนั้นมันก็มีการยิงคำถามตรงมาใส่เรื่องของทางลิเวอร์พูลด้วยว่าการที่ตัวของทางกอร์ดอนนั้นต้องมาเผชิญหน้ากับทีมที่เขาตามเชียร์มาตั้งแต่เด็กมันทำให้เขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ซึ่งแม้ในช่วงแรกตัวของทางกอร์ดอนนั้นจะพยายามตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้ยอมรับออกมาแบบตรงๆว่าการได้เจอกับทีมอย่างลิเวอร์พูลมันเป็นแรงกระตุ้นพิเศษที่ทำให้เขาอยากจะโชว์ผลงานออกมาให้ดีในการเผชิญหน้ากับทีมที่เขารัก มันก็เหมือนกับเกมอื่นๆนั่นแหละกอร์ดอนกล่าวในตอนแรก มันไม่สำคัญว่าผมจะเผชิญหน้ากับใครหรือทีมใดเพราะยังไงเสียสุดท้ายแล้วผมก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกัน มันต้องทำให้ตัวเองอยู่ในสภาพที่มีความพร้อมมากที่สุดอยู่เสมอแต่ความจริงก็คือผมก็คงจะโกหกแล้วล่ะหากบอกว่ามันไม่มีแรงกระตุ้นพิเศษใดๆเลยในการเผชิญหน้ากับพวกเขาเพื่อแสดงให้เห็นถึงตัวตนของผมและทำผลงานออกมาให้ดี เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อเหมือนจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นร้อนฉ่าที่ได้กลายมาเป็นมหากาพย์แบบไม่จบไม่สิ้นกับเรื่องการละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ หลังพวกเขามีการกระทำความผิดไปมากกว่า 115 กระทงระหว่างปี 2009 ถึง 2018 ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง The Times สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษก็มีการรายงานข่าวออกมาว่าการพิจารณาคดีจะมีขึ้นระหว่างช่วงเดือนพฤศจิกายนและจะใช้เวลานาน 6 สัปดาห์ก่อนที่เราจะทราบผลของคำตัดสินในคดีนี้ออกมาว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะถูกลงโทษเป็นประการใดกัน ทว่าล่าสุดมันก็มีประเด็นข้อต่อสู้จากทีมทนายของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาอีกเมื่อพวกเขามีการยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมต่อคณะกรรมการอิสระของทางพรีเมียร์ลีกให้มีการชะลอการพิจารณาคดีออกไป เพื่อให้พวกเขาได้มีโอกาสในการรวบรวมพยานหลักฐานมาต่อสู้คดีดังกล่าวเพิ่มเติมเพื่อความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้น นอกจากนี้หลังมันมีการพูดถึงความเป็นไปได้กับบทลงโทษสำหรับการริบแชมป์ในปีที่พวกเขามีการกระทำความผิดและจะมอบตำแหน่งแชมป์ให้กับทีมที่เป็นรองแชมป์ในปีนั้นๆแทนซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้ลิเวอร์พูลของเราได้ประโยชน์ไปแบบเต็มๆหลังจากเราจะได้แชมป์ในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 หากมีการริบแชมป์จริง แต่ทีมทนายของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีการยื่นเรื่องคัดค้านในประเด็นนี้ไปพร้อมกันด้วยหลังพวกเขาพยายามจะโต้แย้งว่าในบรรทัดฐานที่อดีตที่ผ่านมาของฟุตบอลอังกฤษมันไม่เคยปรากฏถึงการริบแชมป์มาก่อนเลย แม้ว่าเราจะได้เห็นตัวอย่างจากลีกอิตาลีที่มีการริบแชมป์จากทางยูเวนตุสในคดีเกาโชโปลีและนำมามอบให้กับทีมรองแชมป์อย่างทางงูใหญ่อินเตอร์มิลานก็ตามที แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ